ของรายการนะคะท้าวคำไหลหนึ่งค่ะพบกับศรีจักรแก้วเปลี่ยนถือบ้างค่ะศรีจักรแก้วนี่
แมนแมน สีจักแก้ว
ก็หมู่สิบสี่ครับ หมู่สิบสี่ครับสีจักรแก้ว
เรือกำลังจะออกแล้ว
ตัวกันอยู่นี่แหละค่ะสามคนตัวกันอยู่นี่แหละค่ะ
ถ้าไม่พายเรียบเมียบเมียบแน่นอน เอาคำไหลหนึ่งอยู่ในลูกที่หนึ่ง สีจักรแก้วอยู่ในลูกที่สองมาครับตอนนี้มาดูกัน ว่าตัวสอง
เข้าที่ ระวัง
ใครจะได้เข้ารอบสองนะครับ
เรือกำลังจะออกแล้ว
คือ
เรือกำลังจะออกแล้ว เอาคือคือเรือออกทำไม
ไม่พายเรือแม่แม่หรือยังคะไม่พายเรือแม่แม่หรือยังคะ
ครับเห็นแล้วครับครูโอครับเห็นไหมพายเลี่ยมแม่แม่แล้วครับ ของจริงกำลังจะออกมาแล้วครับ
ว่าได้หันตัวกันนะคะเนาะ
<laughs> ตัวออกผิดจากบ้านนี่ไปปล่อยมา
ที่ได้เบิ่งมาเนาะ เราต้องกรรมการต้องให้เที่ยงตรงออก
เอาเอาเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้ว
ออกมาแล้วครับคุณหมอมรกตครับ
ออกมาแล้ว เอาไหลหนึ่งเอาไหลหนึ่งครับค่อยๆขึ้นมาครับเป๋ไปนิดหน่อยครับตอนนี้มาดูครับว่าใครจะเป็นใครครับอยู่ตรงประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับ
ตามมาติดๆค่ะสำหรับสีจากแก้วในล่องน้ำที่สองนะคะอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้านะคะสีจากแก้วค่ะตีฝีพายรัวๆนะคะ
ดูยังไม่ออกครับโอ้โหครับดูทางไกลแบบนี้สีจากแก้วน่าจะนำมาครับทางด้านร่องน้ำที่สองครับหนีครับหนีครับ
นำมาครับสีจากแก้วนำมานิดๆครับแต่เข้ามาเอาหน่อไม้แล้วครับขึ้นมาเป๋มาครับทวนมาแล้วทวนมาคำไหลคำไหลจะทวนมาออกไปเป๋ไปเป๋ไปครับคำไหลขึ้นมาครับแม่ แล้ว
เอาละครับ
สีจากแก้วสีจากแก้ว
สีจากแก้วตั้งลำได้แล้วกำลังเข้าเส้นชัยแล้วครับครูโอครับ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะเส้นชัยอยู่ใกล้ๆมาเลยค่ะสีจากแก้ว
มาครับมืดมืดมามืดมามืดขึ้นมาแล้วมามืดขึ้นมาสีจากแก้ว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 
กำลัง จะเข้าเส้นชัย
สาม โอ้โห
ไม่แน่นะครับตอนนี้ต้องมี
โอเคสูสีครับ
คู่นี้สูสีนะครับ
ต้องต้องดูจากกรรมการเทคนิคอีกหน่อยครับ
โอเค อาจจะมีครั้งที่สามก็ได้นะครับอาจจะนะครับ
อ่าล่องน้ำที่เท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ล่องน้ำที่สองครับสีจักแก้วครับ
โอ้ มาแล้ว เออ
ชนะในครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้โห โอ้แชมป์เก่าครับแชมป์เก่า แชมป์เก่านี่ตกไปนะครับโอ้โหกำลังตกนิดเดียวนะครับเนี่ยเจ้าโก้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะทีมงานพี่โก้นะคะยังมีครั้งที่สองนะคะ เอาไหม
เจ้า ครับทั้งสองเราเดือครับตอนนี้เข้าจุดสตาร์ทนะครับต้องมาดูนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จักชะตากรรมนะครับสำหรับ ท้าวคำไหล ก็แพ้มาครั้งหนึ่งนะครับถ้าแพ้อีกก็คงไม่ได้ครับ
ถ้า ไม่เป็นไรครับถ้าพร้อมแล้วก็ปล่อยมาเลยครับ ปล่อยได้อยู่ครับบางทีจอกมันก็อยู่ประมาณริมริม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับปล่อยได้อยู่ครับ
เออ
อาจารย์วิชัยครับถ้าพร้อมแล้วปล่อยเลยครับ
ไพ่มาไพ่แม่เอามาไพ่ต่อออกมาทำไม
เอาละครับเรือทั้งสองลำกำลังจะเข้าที่กำลังจะปล่อยตัวออกจากจุดสตาร์ทแล้วครับคุณหมอครับ
กำลังนะครับกำลังแปลว่าอะไร ท้าวคำไหลอยู่ในลูกที่สอง สีตะแก้วอยู่ในลูกที่หนึ่ง นะครับดูให้ดีนะครับ
ค่ะ สำหรับนะคะในครั้งแรกนะคะสีจากแก้วเก็บแต้มไปก่อนหนึ่งคะแนนค่ะต้องการอีกหนึ่งคะแนนเท่านั้นเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายนะคะท้าวคำไหลจะต้องตีตื้นขึ้นมานะคะในครั้งนี้นะคะต้องพยายามที่สุดเลยนะคะในฐานะแชมป์เก่าค่ะ
แชมป์เก่าตลอดกาลนะครับ
ท้าวคำไหล
จะตกรอบหรือไม่ก็ต้องมาดูครับตอนนี้อย่ากระพริบตา ท่านสทลองดูที่ไม้พายเยี่ยมหรือยัง
กำลังแม่แม่ครับอยู่ระยะไกลครับยังไม่เลี่ยมเท่าไหร่ครับกำลังจะแม่แม่ครับ
อ่า อันแดงแดงอันแดงแดงอันแดงแดงไม่ใช่เหรอ
อันแดงๆมันรถที่หยังโอ้เรือครับเรือเรือของกรมเจ้าท่าครับ
ฮะแม่แล้วแม่แล้ว
เรือออกแล้วครับผู้โอครับ ล่องน้ำที่หนึ่งครับสีจับแก้วครับเออครับ เอาละครับ
ท้าวคำไหลอ่ะสีจากแก้วมาในชุดเสื้อสีเขียวนะคะท้าวคำไหลมาในชุดเสื้อสีแสดค่ะสีเขียวค่ะสีจากแก้วหมู่สิบสี่ค่ะใครส่งเข้าประกวดคะ
เท้าคำไหลมาแล้วครับเท้าคำไหลมาแล้วครับมาหน่อมาอีกแล้วครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเท้าคำไหลเท้าคำไหลเท้าคำไหลต้องชนะอย่างเดียวชนะอย่างเดียวทำชนะ
โอ้โห เอาละครับท้าวคำไหลนำมานิดๆครับหนีออกมาหนีออกมาครับท้าวคำไหลครับตามมาด้วยสีจับแก้วยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับเอาละครับคู่ขี้สูสีครับคู่ครับ
จับ ดูกล้องเลยค่ะดูกล้องเลยค่ะสีจากแก้วหมู่สิบสี่ค่ะสีจากแก้วท้าวคำไหลนะคะส่งตัวได้ดีทีเดียวค่ะยังอยู่ในแนวเส้นตรงค่ะ
มาแรงทีเดียวสีจักแก้วมาแรงทีเดียวมาแรงทีเดียวครับสีจักแก้วยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมครับเท้าคำไหลเท้าคำไหลเท้าคำไหล
เอาละครับท้าวคำไหลนำมากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว
เท้าคำไหลเท้าคำไหลแซงขึ้นมาแล้วครับที่สาม
ท้าวคำไหลมาค่ะมาค่ะ
ได้หรือเปล่าครับครั้งที่สามโอ
กำลังจะเข้าเส้นชัย
้ แม่ บอกแล้วว่าจะมีครั้งที่สาม
โอ้โห มีครั้งที่สามครับมันทีเดียวครับ
จนได้นะครับมาแล้วครับนี่
โอ้โหมีหัวใจเหลือเกินครับหรือว่า
ใช่
เท้าคำไหลอ่อยหรือเปล่าครับ
อืมอ่า
ที่น้ำค่ะที่น้ำที่น้ำค่ะ
เอาเท่ามีแห้งครับหายใจลึกๆครับ
หายใจลึกๆดื่มน้ำก่อนนะคะมี
หายใจลึกๆหายใจลึกๆครับใจเย็นๆครับ
มีขวดน้ำที่อยู่ในเรืออยู่แล้วนะคะดื่มน้ำค่ะ
โอ้โห บีบหัวใจทีเดียวครับครั้งที่สามมีจนได้
โอ้โหฝีพายของศรีจักรแก้วจากหมู่สิบสี่นะคะโอ้โหคุณป๋าของเราบอกที่สู่กันตอนในยกที่สาม
เยี่ยมเยี่ยม
อัดฉีดไหมคะอัดฉีดไหมคะ
เมื่อสายตกนะพร้อมที่จะออกแล้ว
ชนะเข้ารอบแพ้ตกรอบ
ตก ปีหน้าว่ากันใหม่
บีบหัวใจเหลือเกินทั้งคู่นี้ครับ
อยู่ที่กองเชียร์แล้วครับตอนนี้เพราะว่าพละกำลังนี่ก็พอๆกัน
ปล่อยทำแม่ ปล่อยแล้ว
โอ้ บอกยังไปตัวนี้ เรือออกแล้ว อายครับท่านสท
กำลังคู่ที่สูสีครับดูระยะทางไกลยังดูไม่ออกครับตอนนี้เอาแล้วครับนำมาแล้วครับสีจากแก้วนำมานิดๆครับจะเป๋แล้วครับตรงนี้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหครับ
ต้องต้องระวังครับอย่าเป๋ครับอย่าเป๋ครับอย่าเป๋
โอ้ก็หลับโอ้ก็หลับไปแล้วค่ะ
พากำไรพากำไรใส่ขึ้นมาขึ้นมาพากำไรเอาละแทงต่อครับขันคอขันคออยู่ไปหาน้ำมาอีกแล้วไปไปไปนี่นี่ออกมานี่ออกมาที่จะแก้ว
เอาละครับสีจากแก้วนำมาครับเอาละครับตั้งลำได้แล้วหนีหนีสีจากแก้วครับมามาขาวกำไรครับ
เป๋เป๋มาเป๋มาที่จะแก้วจะเป๋อยู่ที่จะแก้วเอาได้แล้วได้แล้วตรงมาแล้วขึ้นมา
ระวังด้านท้ายด้วยนะคะสำหรับ
มาแล้วครับที่จะแก้วที่จะแก้วที่จะแก้วดันมาดันมาดันมาโค้งน้อยโอ้โห
สีจากแก้วค่ะ
เอาละครับกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วหนีครับสีจากแก้วหนีหนีเอามาครับโอ้โหครับ
เท้าคำไหลค่ะ
เอาแทงมาแทงมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งติดวิ่งติดวิ่งมาวิ่งมา
เอากำลังจะ กำลังจะ เข้า เส้นเข้าเส้นเข้าเส้น
วิ่งมา มาแดงทีเดียวครับแม่ผู้ใหญ่สมศักดิ์ โอ้โหนี่นะครับ กองเชียร์ก็บอกว่าโอ้โหแชมป์เก่านะครับ
โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ
แหม
ปรากฏว่าสีจากแก้วเข้าเส้นชัยเข้าผ่านไปรอบรองชนะเลิศครับขอแสดงความเสียใจกับแชมป์เก่าครับเท้าคำไหลหนึ่งปีหน้าเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับปีหน้าเอาใหม่ครับ
ชื่นชม จะแก้วผ่านเข้ารอบ ปีหน้าเอาใหม่นะคะเจอกันค่ะเท้าคำไหลขอเสียงปรบมือให้กับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
ขอเสียงปรบมือครับโอ้สุดยอดถือว่า
เท้าคำไหลด้วยค่ะ โอ้โหสุดยอดหัวจิตหัวใจเลย
เยี่ยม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 
ถือว่ามาสร้างสีสันในปีนี้ครับโอ้โห
ค่ะ
นี่
ครับมันทีเดียวครับ
มาเมืดมาเมืดสมไปต้อนเรื่องมาจากไกลอยู่ของเรา
มาเบอร์ได้เลยนะ